อาจารย์จะได้เชิญคณะกรรมการขึ้นสู่เวที เป็นการเช็คซาวด์ดนตรีนะครับ และเชิญชวนพี่น้องที่อยู่ในบ้านนะครับ ตอนนี้อุ้งอิงออกแล้ว
มา
ผู้ใดบอกผมบ่คือวะ
ว่าเป็นหนูหน้า
เพลงนะครับ และตอนนี้นะครับเสื้อของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ทั้งลายนี่น้ำนะครับ แล้วก็ลายอาจารย์มีใครใส่มาไหม
ลาย
เออ มีมาจำหน่ายด้วยนะครับ แล้วกับพี่ธนดลนะครับ
ทั้งชุดใหม่และชุดเก่า
ใช่ ทั้งลายเมเต็ดแล้วก็อย่างเอียงเต็ดเต็ดยังของพวกจันใช่ไหมพี่หมอดิน ไปการถือว่าอีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับ หลังจากนั้นเรียนเชิญกลุ่มสาวสวยหลังเวทีเลยจะอีกหนึ่งผลงานเพลง
มักบ่าวฟังลำค่ะ ของพี่ใหม่เด้อจ้า พ่อมอด คนละเพลง
อันนี้นะครับมีเสื้อมาฝากด้วย ของน้องอุ้งอิ๋งมีไหมลูกวันนี้
มีค่ะ แต่ว่าจำหน่ายอยู่หม่องรถเด้อค่ะ
อยู่ด้านข้าง
เนี่ย
อยู่รถ
แบบเนี้ยครับ
แล้วก็อันนี้เป็นของทางนะครับ เป็นของโจ
ของ
เป็นของฝากเล็กๆ